ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องสยามลักมอเตอร์วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก และแน่นอนว่าในประเทศไทยก็เริ่มเห็นกันมากขึ้นแล้วกับรถยนต์2026 BYD Auto รถ SUV พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความหรูหราและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวมาดูกันครับว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดการในตลาดปี2026 เริ่มจากภายนอกของ BYD Auto 2026รถคันนี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Dragon Face Design ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ที่ผสมผสานความสง่างามของมังกรเข้ากับความทันสมัยแบบยุโรปเส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความนุ่มนวลเหมาะก,กับทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล กระจังหน้าเป็นแบบปิดสนิทในสไตล์รถไฟฟ้าพร้อมโลโกโล้ BYD ที่เรืองแสงได้ในบางรุ่นเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืนไฟหน้ามีดีไซน์คมชัดแบบ LED ม a ทริกที่สามารถปรับมุมอัตโนมัติตามทิศทางการเลี้ยว ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนนส่วนไฟท้ายแบบ Continuous l อัสไลส์ายาวตลอดแนวท้ายรถให้ความรู้สึกหรูและล้ำอนาคตเส้นโครเมียมบางๆถูกวางไว้อย่างลงตัวทำให้ดูมีมิติและความพรีเมียมล้ออลลอยขนาด18นิ้วดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยให้รูลมได้ดีและลดแรงต้านอากาศหลังคาของ b y d อัตตเป็นแบบพาโนรามิกซันรูปขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกโปง่งโลง่งและเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การออกแบบโดยรวมดูสมดุลและมั่นคงตัวรถมีระยะฐานล้อยาวช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่พร้อมด้วยระบบช่วงล่างแบบมัลติลิงด้านหลังที่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขึ้นและให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาขับทางโค้ง เข้าสู่ส่วนของสมรรถนะ BYD a t t o 2026มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ201แรงม้าและแรงบิด310นิวตันเมตรสามารถเร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง7.3วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถไฟฟ้าในกลุ่มนี้และยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แบตเตอรี่ที่ใช้คือ B Y D Blade แบตเตอรี่ที่มีชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยสูงสุดในวงการรถไฟฟ้าตัวแบตเตอรี่เป็นชนิดลิเทียมฟอสเฟต LFP ซึ่งมีอายุการใช้งานยาวนานทนความร้อนได้ดีและลดความเสี่ยงในการเกิดความร้อนสูงหรือไฟไหมในกรณีอุบัติเหตุ ขนาดความจุอยู่ที่ประมาณ60.5กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง520กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งตามมาตรฐาน w l t เ สำหรับการชาร์จ BYD a t t o 2026รองรับการชาร์จแบบเร็ว DC สูงสุดที่88กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก0 8ถึง80%ได้ภายในเวลาประมาณ45นาทีส่วนการชาร์จแบบ AC ที่บ้านรองรับกำลัง11กิโลวัตต์ซึ่งเหมาะกับการชาร์จตอนกลางคืนใช้เวลาประมาณ6-7ชั่วโมงก็เต็มพร้อมขับในวันใหม่ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบล้อหน้าแต่ด้วยการออกแบบระบบควบคุมแรงบิดที่แม่นยำทำให้ขับได้มั่นใจแม้บนถนนลื่นหรือโค้งคมนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลนและกล้องรอบคันแบบ360องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถสะดวกยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากรถทั่วไปทันทีภายใน BYD a u t o 2026ถูกออกแบบในแนวคิดพรีทึมอินสปายดีไซน์ที่เน้นเส้นสายโค้งมนเหมือนเครื่องดนตรีเพิ่มความรู้สึกมีชีวิตชีวาและพรีเมียมแผงคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด15.6นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนรองรับทั้ง Apple Car p l a y Android Auto และระบบสังงานด้วยเสียงวัสดุภายในเป็นแบบซอฟทั h รอบคันเบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงให้ความรู้สึก